Meanwhile.
ท่านนายพลครับตอนนี้พวกตำรวจกำลังรีดไถเงินประชาชนอยู่ครับจะเอายังไงดีครับ ก็ดีแล้วนี่จะได้มีเงินซื้อเรือดำน้ำเพิ่มแต่เจ้าพวกตำรวจมันงุดงิดไปกินแกงกะหรี่หมดแล้วครับ เจ๊งดิอย่างนี้ต้องทำสงครามเอาละครับท่านผู้ชมจูนจะมารีวิวแมปแนวยิงปืนคล้ายๆกับเกม Point Blank เลยครับจูนก็มาสมัครเป็นฝ่ายทหารกบฏและก็จะมีฝ่ายตำรวจด้วยฝ่ายไหนนะครับทำคะแนนได้มากที่สุดฝ่ายนั้นก็เป็นฝ่ายชนะนะครับและณจุดนี้นะครับก็เป็นคลังขายอาวุธครับผมนี่แม่สาวสวยผมบลอนด์นี่นะครับจะขายอาวุธเยอะแยะมากมายเลยเราเลือกยิงหัวศัตรู อันนี้ก็จะต้องมี ก้อนทองนะครับเอาไปแลกซื้อปืนนะคะถ้าไม่มีก็ซื้อไม่ได้นะคะเราจะหาจากไหนแล้วคะก็ขุดไงครับขุดทองเอาโอ้ยไม่ใช่ก็คือจากการฆ่าศัตรู โอเคตอนนี้จูนก็ได้ปืนพกนะคะปืนสั้นขยันซอยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปซอยยิกยิกซอยยิกยิกนะครับมองซ้ายมองขวาอยู่หรือเปล่าศัตรูเรามาฐานที่ศัตรูแล้วโอ้ศัตรูไม่อยู่อ่ะ โอ้จริงดินั่นนั่นเราเจอหนึ่งตัวแล้วครับโอ้ my god อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวแต่ไม่รู้ว่าโจรนี่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยมันกำลังหนีโจรครับเอาล่ะยิงเข้าไปโป๊ะเข้าไปเป็นไงตายคาที่ไปเลยเอาล่ะโจรก็กำจัดศัตรูไปหนึ่งแล้วเฮ้ยผมดูหน่อยดิศัตรูไหนเออ ชวบเกิดใหม่โอ้นั่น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 แหมมาถึงฐานเราเลยครับอย่างนี้ต้องเจอลิปมิสซันอะโชะเชะเป็นไง โอ้โห มาโจมตีถึงฐานนั่นนั่นนั่นมีแอบซุ่มครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมโป๊ะเข้าไปโป๊ะเข้าไป เป็นไงตายอีกคนนึงแล้วโอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้นะครับทีมจุดนะครับได้สามแต้มและทีมฝ่ายศัตรูก็ได้สามเหมือนกันครับผมและเพื่อนของเรานี่หายไปไหนหมดเนี่ย เอาละเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปบุกถึงฐานเลยครับนี่ค่อยๆย่องค่อยๆย่องชวับชวับนี่ค่อยๆขึ้นชวับชวับชวับฮึดเอาละแล้วก็ดูนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหน เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ ไม่เห็นเลยอะท่านผู้ชมช่วยดูกันหน่อยเด้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับไม่ไม่มีเลยแฮะ หรือว่าศัตรูนี่กำลังหาที่ซุ่มโจมตีเราอยู่ โอเคเดี๋ยวเวลานี้นะครับเรามีก้อนทองทั้งหมดสามก้อนแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อปืนกันก่อนครับไม่ปืนสั้นขยันซอยนี่มันต้องซอยบ่อยๆครับมันถึงจะยิงโดนนะครับโอเค แม่สาวผมบอลครับขอซื้อปืนหน่อยครับโอ้ งั้นเอาปืนสกาละกันหนึ่งกระบอกโอเคจะเอาปืนอะไรอีกเอ้าเฮ้ย ตายคาที่เลยชวบเกิดมาใหม่แน่ๆเจ้านี่แหละฆ่าฉันเหรอไม่แน่ป้าป้าป้าเป็นไงโอ้ยทำไมมันมีเยอะจังเลยเนี่ยกองกำลังทหารไปไหนหมดอืดป้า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 สู้ตายเออ ไหนใครหน้าไหนฆ่าฉันตายหนอนกินให้หมดโอ้ยพวกนี้หนีครับหนี แน่จริงก็อย่าหนีดิแม่สาวผมบลอนขอซื้อปืนหน่อยครับอ้าวเฮ้ยไหนใครฆ่าฉันต้องจ้วงต้องจ้วงนี่ต้องจ้วงใช้หมัดต่อยโชะเทะมาดิโชะไปเออ โอ้โหหมัดสู้กับปืนได้ไงโอเคเรายอมบ่ได้ครับได้แน่หมัดทะลวงก้นมันเลยครับเบ้าหน้ามาดิเบ้าหน้ามาดิอะโชะอะเชอะโชะสุดตายวิยา โชะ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 โอ้โหมันลุมครับท่านผู้ชม ตายอีกแล้ว ไหนใครลุมฉันมาเลยมาไฟกันตัวต่อตัวดิวิ่งตามมาเลยวิ่งตามมาเลยหลอกล่อหน่อยนี่วิ่งเลยครับวิ่งมาเลยครับชวบต่อยทีนึงนี่ได้เอาต่อยโชว์ตายแล้ว โอ้โห โอเครู้สึกว่าหมัดนี่จะสู้ปืนไม่ได้นะครับงั้นเดี๋ยวขอซื้อปืนก่อนเลยละกันนี่ได้ปืนสั้นขยันซอยแล้วโอเคเราต้องมานั่งเก็บทองใหม่นะครับแน่ๆจะเอามีดมาไฟกับปืนเหรอครับไตนอนกินเป็นไงอ่ะได้ได้ได้เกิดแล้วเกิดนี่เอาไปเปลวไปเปลวเปลวเป็นไง ขอเอาคืนมั่งเราเล่นล่อมาถึงฐานเลยครับจากนั้นเดี๋ยวเรานี่ ขึ้นไปแอบนิดนึงนะนั่นมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว เปลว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 เป็นไงสู้ไม่ได้เด้เอาล่ะตอนนี้นะครับคะแนนของจุนเนี่ยนะครับอยู่ที่เก้าครับเก้าต่อสิบสองเดี๋ยวจะเอาคืนให้ดูครับนั่นแน่มีมี คนเฝ้าที่ฐานของจุนด้วยโอ้โหเจ้านั่นมาเลยมาดิมาดิแม่เรายังปืนสั้นอยู่ครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่ฐานเออนั่นนั่นมาแล้วเป้าเป้วเป็นไงเอาอีกดอกนึงนี่เข้าไปยิงแสกหน้าตายคาที่จากนั้นเดี๋ยวเราไปเก็บ ไอ้เจ้าตัวที่มาฐานเราครับแม่จะมาตุ๋ยเราเหรอนั่นน่ะซื้อปืนเราด้วยโอ้โห แม่สาวสวยจ้าขอซื้อปืนหน่อยจ้านี่ล่อนี่เลยครับ เอ เค ครับปืนหนักเลยงานนี้จะซอยแบบว่าหัวกระจุยกระจายเลยไหนศัตรูอยู่ไหนเอ๊รู้สึกว่า หายไปไหนหมดก็ไม่รู้สงสัยจะกลัวจุ่นนะครับอืมอยู่ไหนนะอยู่ไหนท่านผู้ชมช่วยกันหาหน่อยนั่นเจอแล้วหนึ่งตัวป้าบป้าบป้าบยิงหยอดครับหยอดไปทีละเม็ดตายคาที่เลยครับ รู้สึกว่าแมปนี้นะครับทำออกมาดีมากๆ เลย ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ก็ลองมาเล่นได้เลยครับทำสมจริงมากปาบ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 ยิงไม่โดน โอ้ยมองไม่เห็นนี่แน่เป็นไง ขอบอก เอ เค ปืนหนักนะครับ เอาล่ะ ส่งข้อความไปเย้ยนิดนึงครับ <laughs> เป็นไงล่ะ อยากลุมจุนดีนักตายให้หนอนกินให้หมดตอนนี้เวลาเหลือแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น และจุนก็นำครับผม โอ้โห นั่นแน่นั่นแน่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน ปีนป่าย ขึ้นตึกเลยนี่เจอจุนสอยหน่อย เอาล่ะค่อยๆหยอดหยอดเปรี้ยวเปรี้ยวเป็นไง เรียบร้อย ถูกกระสุนจุนไปหน้าแหกตายคาที่เลยครับ โอเคลบเฮ้ยนั่นนั่นเกิดแล้ว เอาแล้วเอาแล้วมาดินี่ฉันอยู่ตรงนี้ จะเป็นหมาหมูหรือว่าเดี่ยวใส่ได้หมดครับเอาล่ะเราก็บุกเข้าไปถึงฐานเลยครับนั่นแน่ซื้อของ เวลานี้ยังมัวจะซื้อของเหรอครับ เป็นไงตายคาที่ จากนั้นเราก็รอครับรอให้ศัตรูเกิดครับผม ยี่สิบต่อสิบสองเหลือแค่เวลาสี่สิบวินาทีเท่านั้นอ้าวเด็กชายคิตตี้กุ๊ก เป็นอะไรอ่ะตายไม่เกิดเลยครับมองแท่งตายคาที่ไม่เกิดใหม่เลยครับในที่สุดจุนก็เป็นฝ่ายชนะครับผม
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ